สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญกับน้องไอด้านะคะ วันนี้ก็เหมือนเคย อยู่หน้าบ้าน ชมผักชมบรรยากาศเมื่อวานฟ้าใสวันนี้ดูค่ะ ดูเลยค่ะ เมื่อวานฟ้าใสมาก วันนี้ตื่นมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วค่ะ ดูผักค่ะ ได้เวลาปลูกแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาได้ทำเลยตอนนี้ ยายไม่สบาย เอายายไปโรงพยาบาลอยู่ คนปลูกยังไม่อยู่เลยเริ่มสวยแล้วค่ะ ลงได้สองสามวันนะคะ คนสั่งจองแล้วค่ะ ทุกกระบะมีคนสั่งจองหมดแล้วค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆ มืดครึ้ม อยู่สองคนวันนี้บ้านอยู่สองคนตา ตาทวดกินข้าว เสร็จยัง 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 รุยห้อยอ่ะ
Để
เจ็ดห้อย รุยห้อย
để rồi.
เก็บเดินโจตาหนุ่ง ถ้าไม่เก็บรีบเก็บเดี๋ยวจะจัดการให้ กินน้ำแล้ว นี่ผักก็ยังไม่ได้นั่น เอาเข้าไปนอนคืนได้แล้ว
Hả? Đó là hỏi nó.
เออ ถ้าหนาวก็เข้าไปนอนเลย เพราะวันนี้ไม่มีแดดให้ส่งนะคะ
Ừ.
อืม ถอยถอยถอยกลับหลังหันด้วย ไปแล้ว เข้าที่นอนแล้วลมเย็น ไป อ้าว ไปกับตูดเหมือนเด็กเลย ไป ไปเลย ปิดประตูให้แล้ว เราจะไปซักผ้าบ้านนู้น เหลือสองคนวันนี้ แกร้องอะไรนักหนาวะ ดูผักยังไม่ได้รดผักเลย ทำไมคะ ยังไม่ได้รดผักเลย อยู่คนเดียว ไม่ได้รดผัก ลงได้สองสามวัน ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ยังไม่ได้รด บรรยากาศ จะตกตอนไหนยังไม่รู้เลย วนไปวนมาอยู่แต่หลังบ้านนี่ล่ะค่ะ ไปไหนกับเขาไม่ได้เลี้ยงคนแก่ ดูคนแก่ เตรียมจะลงฝั่งโน้นอีกแล้ว เกล็ดแก้ว ฟ้ามืดครึ้มเลย จะซักผ้าตากยังไงอะเนี่ย เตรียมซักผ้าเนี่ย ตากยังไงคะ มืดขนาดนี้ จะตากยังไงดี เตรียมซักผ้า เดี๋ยวจะไปซักผ้าบ้านนู้น เอาค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ยายเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของยายเพ็ญจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย